สวัสดีจ้ะอะไรนี่แม่น้อยจะกินแพนเค้กธัญพืชนะคะทำเองนักเลงพอไม่มีส่วนผสมของแป้งนะจ๊ะมีธัญพืชบดแล้วก็มีธัญพืชเม็ดก็สิเป็นงาขาวงาดำเม็ดทานตะวันแล้วก็อ่าอีหยังนี่ล่ะแม่น้อยลืมเม็ดแตงโมอ่าบักพร้าวนะคะบักพร้าวแล้วก็ข้าวโอ๊ตค่ะแล้วก็เบอร์เบอร์เบอรี่นะคะแบเบอรี่นะคะนี่บลูเบอร์รี่บลูเบอรี่ออเปราลินตำกันค่ะเห็นว่าจะเห็นเป็นเม็ดทานตะวันอยู่นะคะนี่ทำเองกินเองนักเลงพอแต่บ่ได้กินเบิดนี้ได้จ้ะเพราะว่าแม่น้อยผสมเครื่องเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วแม่น้อยก็จะแบ่งกินนะคะแต่ก็จะให้พี่น้องดูอันนี้แม่น้อยก็จะได้กินอีกสามเทื่อสามประมาณสองหรือสามเทื่อนะคะเฮาบ่ได้กินหลายปานนั้นเพราะของพวกนี้มันมีให้พลังงานหลายอยู่แล้วนะคะกินนิดเดียวก็อิ่มเห็นบ่น่ากินบ่แม่น้อยเฮ็ดสองอย่างค่ะแบบเพิ่มงานะคะกับแบบไม่เพิ่มงาข้างในก็จะมีงาอยู่แล้วแต่ว่าคือว่าเพิ่มพิเศษงาขาวงาดำต่างหากเนาะค่ะเนาะเอาบ่เว้าหลายยายห่างแต่แซ่บแต่กินบ่พี่น้องมันเป็นตาแซ่บเป็นตากินให้ข่อยบ่เบิ่งกันนะมาซิมมาซิมมาชิมกันใหม่ๆร้อนๆเลยโยเกิร์ตก่อนพี่น้องเย็นๆอืมโยเกิร์ตก็เป็นโยเกิร์ตไม่มีน้ำตาลนะจ๊ะ no sugar นะจ๊ะนี่กินแบบนี้เลยห้ามบอกต้องใส่แยมอืมหอมมืดไฟจะจำเนินกับสีแจ้งออกแล้วพี่น้องปลายมกราแล้วเนาะเคี่ยวไปถือเม็ดอืมทานตะวันแน่เม็ดแตงโมแน่บลูเบอร์รี่แน่งาแน่บักพร้าวแน่หอมหอมอร่อยอืมอืมอืมขนาดแหงนใส่อยู่ก็ยังเหี่ยเนาะอยู่ท้องแล้วค่ะตอนนี้ท้องไส้เริ่มปรับระดับได้แล้วจ้ะคอมมาคอมมาพันคอกะเมียโยเกิร์ตสโมกะ นั่งยำอยู่สอบบ้านไหน
Mm. Åh jävlar.
มาดู
Det är hett.
มันฮ้อนเอิบน้ำแฟนวัดกัน
Mm.
อืมเกิดน้ำฮ้อนเปิดน้ำล้างมือพิษขึ้นมีไงหน่อยล่ะ
Ja. Det öppnade fel. Man stod på fel.
อืม
Så satte jag dit händerna.
Försiktigt, det speed en sidan det varm.
Ja, fast det, när jag satte dit händerna då var det bra.
อืม
Och sen kom ju varmvattnet så jag var inställd på. Det var hett som fan.
เรื่องของเฮาไปล้างมือก่อน Vad tror du?
Ja, det, det gick ju.
แซ่บ อันนี้แบบงาเยอะ อืมว่าว่าสองสามเทื่อสิกินต่ออีกดอกพี่น้องเห็นบ่กินไปกินมาและแซ่บเพลินอ๋ออืมอืมรู้แล้วถ้าไปเบียดโยกก็ใส่กันถ้าแบบมันบ่ได้เหนียวเนาะมันเป็นน้ำแต่ย้อนมันไหลออกข้างๆอืมสิบสองอัน กินได้อีกสองเทื่อเทื่อละหกแผ่นก็อิ่มแล้วค่ะ กินธัญพืชอย่าว่าอย่าย้านบ่อิ่มตอนนี้แม่น้อยเริ่มเคี้ยวช้าลงจักหน่อยแล้วหน่อยนึงมันไปอืดอยู่ในท้องเฮาแน่นท้องอยู่ได้เบิดมื้อ แซ่บเลิศเดี๋ยวจะแพ็คไว้นะคะ มากินอีกสองรอบ อร่อยชัวร์ไม่มั่วนิ่มแซ่บแท้แน่นอนไปแล้วจ้า